สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะโดยรวมแล้วที่ส่งการบ้านมาและการ present ที่นักศึกษาทำมา มันก็เอาง่ายๆคือยังไม่เข้าใจนะครับ ครูก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าปัญหาเรื่องของเรื่องคือรูปประโยคมันผิดนะครับ ก็คือเรายังสร้างประโยคไม่เป็น ก็ <coughs> เดี๋ยวจะให้คำแนะนำง่ายๆ <coughs> เพราะว่า <coughs> ใช้เป็น general English ไปก่อน ก็คือคำใช้ที่จริงมันเป็นคำใช้ในประโยคปกติที่เราใช้ประจำวันนะครับ แต่เราก็รู้ว่าแค่พูดถึงเรื่องอะไร อย่างเช่น เริ่มเลย เริ่มต้นเลยก็ต้องกล่าวสวัสดีก่อน ก็คือ hello นะครับ hello hello ใครอาจจะเป็น hello ladies and gentlemen ก็คือสวัสดีครับ ท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับนะหรือไม่อย่างนี้เราสวัสดีใครเราสวัสดีเพื่อนอาจารย์เลยก็เลย hello good morning teacher and friends ก็ได้นะครับ แล้วก็ my name ชื่อฉันชื่ออะไร นี่คือง่ายๆเลย เอาสั้นๆง่ายๆนะ my name is <coughs> แล้วก็อะไร รหัสนักศึกษาถ้าจะพูดคือ ID student นะครับ เท่าไหร่ไม่ต้องบอก year คือจริงๆ ฝรั่งมันจะพูดเป็นเทอมก็คือ first second or semester ก็คือเทอมที่เท่าไหร่ เทอมที่ 1 เทอมที่ 2 เทอมที่ 3 เทอมที่ 4 นะครับ เอาง่ายๆแค่นี้ นี่สำหรับ introduction ต่อจากนั้น <coughs> เราก็จะบอกว่าเราทำอะไร Welcome to my presentations for hand techniques นะครับ แค่นี้เอง ก็คือวิธีการที่จะใช้มือเทคนิคของมือ for the drum set ก็ได้ เสร็จปุ๊บ นี่คือสั้นๆเลยนะ ง่ายๆ ต่อไปก็คือ เริ่มจากอะไร จะบอกว่าเรื่องการจับไม้ โอเค สมมติมีไม้อยู่ข้างหน้า เราก็จะบอกว่า โอเค catch stick and I will tell you how to hold drumstick ก็คือการฉันจะบอกเธอเรื่องการจับไม้นะครับ how to hold drumstick คืออันไหนที่มันพูดยากก็พูดให้มันช้าลงนะครับ ง่ายก็คือพอจับไม้เมื่ออย่างนี้เขาเห็นภาพแล้วเขารู้แล้ว แล้วก็ use the thumb ก็คือนิ้วโป้ง And this finger หรือ index finger หรือ second finger นะครับ holds B side ด้านข้าง นี่คือง่ายสุดละ อย่างที่ครูพูดอ่ะ มันมีหลายแบบดี B side นะครับ like this ก็เหมือน like this ก็คือแบบนี้นะครับ And use the three finger hold stand by แบบหมายถึงจับ stand by ก็คือเต็มตัว หรือไม่ก็ grab grab ที่แปลว่ากำขยำก็ได้เหมือนกัน หรือ wrap ก็ได้ที่แปลว่าพันนะครับ wrap the stick นะอย่างนี้คือง่ายสุดนะครับ หรือเราจะบอกอย่างบางคนจะบอกเรื่องตำแหน่งก็เราบอกว่าก่อนหน้านั้นเราก็บอกว่า if you can before when you catch drumstick, how to hold, find good point to hold ก็คือหาจุดตำแหน่ง for your comfortable หาตำแหน่งที่คุณจับแล้วคุณรู้สึกสบายนะครับนะก็คือไฟล์อย่างบางคนจะหาว่าตำแหน่งไหน ถ้าคุณจะบอกว่ามันแบ่งบิดแบ่งแต่เมื่อครูบอกว่าโอเค I suggest you แนะนำ I divide นะ we have a three parts ก็ได้สามท่อนสามท่อน for drumstick คือ from this to this, first part, second part, from this to this or this to this. We must or we must หมายถึงเราต้องหรือเราจะใช้ตรงนี้เราบอก we but for me สำหรับฉันหรือ I choose หมายถึงเลือกเลือกนะครับ the third part คือฉันเลือกที่ part ที่ 3 แล้วจับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดนักเรียนพูดพูดพูดเยอะ มันก็จะหลงไปเรื่อย เพราะจริงๆไอการพูดแบบด้นสดเนี่ยมันค่อนข้างยาก มันต้องมีภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะมี vocabulary เยอะนะครับ แม้กระทั่งครูเองบางทีก็นึกไม่ออกเพราะมันไม่ได้ใช้ เสร็จก็ง่ายแค่นี้เอง แล้วก็ first step I will tell you ว่าโอเค หรือไม่ต้องละ first step we do or I let you know อะไรก็ได้คือ อย่างแรก ฉันจะบอกให้คุณทำอะไร เช่นบอก first step I show you how to play like German grip นะก็ได้นะคือไอ้ตรงไหนที่มันจำเป็นเราก็อาจจะพูดชัดหน่อย โอเค หรือไม่ก็เลย โอเค first step play like this ตีไปก่อนก็ได้ play like this คุณไม่ต้องบอกอะไรเลยเขาเห็นภาพเขาก็รู้แล้ว play like this. This is called German grip. How to do ก็คือจะทำยังไงล่ะนะก็คือโอเค you hold the stick stand by like this เขาก็รู้แล้วมองภาพ stand by like this. This is preparing prepare หมายถึงเตรียมที่จะตี First step, pull your hand up, use your wrist ใช่ไหมก็คือยกนะ and then hit พอมาอยู่step นี้ก็ pull back again, prepare for the second stroke แค่นี้ง่ายๆไอ้นี่คือง่ายๆเลยไม่ต้องเยอะชัดๆ ก็คือนะครับ This called wrist stroke ก็ได้นะก็คือนี่คือการใช้ข้อมือนะครับ นี่คือเอาแบบสั้นง่ายกระชับและเข้าใจ เพราะจริงๆ คุณยังไม่สามารถอธิบายได้ละเอียดแบบมาก เพราะว่าด้วยความจำกัดของ vocabulary แล้วก็การผสมคำคือใช้สั้นง่าย short เหมือนการพูดสนทนากับทั่วๆไป เอาแค่พอฟังเข้าใจ เพราะตอนนี้ไม่รีบที่จะเอาที่มันถูกต้องตามหลักการจริง คือพูดแล้วเข้าใจโอเคใช้ได้ละ นี่ก็ได้ไปละหนึ่งนะ finger ก็หลักการเดียวกันอ่ะสมมติคุณตีคุณพอเสร็จแล้ว โอเค first exercise ก็คือเข้าแบบฝึกหัดแล้ว first exercise we just keep play or นะ keep going ก็คือทำไปเรื่อย try, yeah, feel comfortable ก็คือรู้สึกสบาย and relax นะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าคุณจะบอกว่าจะทำอะไรอีก คุณก็บอกอาการเช่น Don't do when you when นะครับ สมมติคุณจะบอกว่าอย่าจับไม้หลวมนะ คุณบอก When you hold the stick, when you hold drumstick, don't นะ don't hold loosely คืออย่าจับหลวม You can hold comfortable, relax or tight tight ไปถึงแน่นนะ also can, yeah. Because เพราะว่า I want you นะครับ ฉันต้องการให้ you นะครับ Understand the wrist work out 100% or not ก็คือต้องการให้อยู่ตรวจสอบหรือเข้าใจว่าไอ้ข้อมือเนี่ยมันทำงาน 100%หรือเปล่านะครับแค่นี้เอง สมมุติถ้าเกิดเราจะตีสองมือบอกโอเค and then หรือ after this or more the next step you have to play two hands together คือสองมืออะไรเงี้ยง่ายๆก็คือสองมือคุณก็โอเค start from right hand and switch switch หมายถึงเปลี่ยน switch หมายถึงเปลี่ยนไป to left hand ก็ right and left you can do right left ละคุณก็นับให้เขาได้ right left right left เนี่ยก็คืออะไรเงี้ยนะครับสมมติคุณจะมีอะไรบอกอีกคือเรื่อง speed เรื่องความเร็วก็บอกว่า for the first time you must do slowly first to check หมายถึงคุณครั้งแรกเนี่ยอย่างแรกเนี่ยคุณดูแบบช้าไปก่อนนะ to check the wrist the good working or not คือข้อมือทำงานดีไหมนะครับ you feel good feel comfortable feel relaxed หมายถึงมีความรู้สึกยังไงดีไหมแล้วก็ you can check from the action action หมายถึงท่านะครับอยู่ที่พร้อมจากท่าว่าท่าเนี่ยท่าแล้วก็ motion motion หมายถึงอาการที่มันตีคือมันจะเคลื่อนที่ motion movement นะครับก็ you can listen หมายถึงฟัง sound yeah, listen sound นะครับเนี่ย and make sure is correct ก็คือ make sure หมายถึงคุณต้องรู้ด้วยตัวคุณเองว่าเฮ้ยมันถูกอย่างนี้แค่นั้นเองแล้วคุณก็ตีไปเหมือนกันคุณก็เอาแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวสร้างยากไปก็จำไม่ได้ครับพออันที่สองก็เรื่องก็มีอยู่แค่นี้เองแต่คุณเปลี่ยนจากข้อมือเป็นนิ้วใช่ไหมครับคุณก็บอกโอเค and second technique I suggest you or we do เลยก็ได้ or second technique we call finger technique ก็คือ hold stand by like this first คุณก็หงายมือให้เขาดูคุณไม่ต้องบอกแล้วว่าหงายมือถ้าเกิดคุณพูดไม่ได้ <laughs> คุณก็ทำมือเขาดูแล้วก็ use the three finger stand by Pull the stick up, pull stick up ก็คือ push หมายถึงดันลงไปอะ pull หมายถึงดึงกลับ ดึงไม้มันกลับให้มันมา แค่นี้เอง นอกนั้นก็เหมือนกันหมด ก็ใช้ประโยคเดิมๆ ก็คือ are you comfortable หรือ you feel relaxed or you okay อะไรก็ว่าไปนะครับ อย่างนี้เอง พออันที่สามก็ third step third อันที่สามก็อะไร The third technique we have a mix between wrist and finger ก็คืออันนี้หนึ่ง can call push pull or open close, open close, yeah, like all the drummer talk about it, all the professional หมายถึงอย่างที่มือกลองหลายคนก็พูดหรือคนที่เก่งๆก็พูดกันก็ That the same thing. The first step, you hit, use the wrist. The second step, use the three finger standby, pull up the stick. แค่นี้เอง แค่นี้เอง ง่ายๆ ชัดเจนนะครับ แล้วคุณก็ทำท่า หรือคุณจะทำไปพร้อมกันอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับนี่คือประโยคง่ายๆ สมมุติคุณจะใส่อะไร คุณต้องคิดประโยคสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ต้องยาวเพราะฉะนั้นคุณถามว่าอะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวคุณไม่เข้าใจ คุณก็ทำตัวอย่าง คุณก็ลองส่ง message มาลองพูด แต่นี้ภาษาอังกฤษเนี่ย มันต้องใช้บ่อย คือตอนนี้ถ้าเกิดใครในช่วงนี้ใครจะส่ง message ภาษานะครับ message ที่ในกลุ่มเนี่ย ขอให้ใช้ภาษาอังกฤษ คุณจะได้ฝึกนะครับ ว่า เอ้ย เราเรียบเรียงประโยคถูกเปล่า สองก็คือวิธีการพูดเนี่ย เดี๋ยวนี้มีที่สอนเยอะแยะ หรือแม้กระทั่งไอ้ Google Translator อะไรพวกนี้คุณพูดให้พอเข้าใจอ่ะ ออกเสียงให้มันคือฟังแล้วเข้าใจ เช่น คนไทยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องตัว R กับตัว L นะครับ R สมมติว่าคำว่า drum drum นะครับอะไรเงี้ย drum drummer, morning แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษมันมีสองแบบ มีแบบอังกฤษกับแบบอเมริกันนะครับ ถ้าเกิดอังกฤษก็ตัว R ก็เขาจะไม่เยอะมาก ก็ drummer ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเป็นอเมริกัน drummer คือตัว R มันจะเยอะมากอยู่ในของ drummer อะไร drummer อะไรเงี้ย หรือ morning, good morning อย่างสมมติประโยคพวกนี้คุณก็ใช้โดยทั่วไปได้ หรือคำที่มันรวบอย่างเช่นสามคำสี่คำคุณต้องรู้ว่า การออกเสียงเป็นไงคำหนักคำเบาอันนี้ไม่เป็นไร คุณก็ไป search ดูจริงๆคุณไปพิมพ์ในพวกไอ้ translator เขาก็จะอ่านให้ฟัง คุณก็จำอ๋อ มันอ่านว่าอย่างนี้ เช่นอะไรอะ evening จริงๆ มันคือ evening เนี่ยแต่เวลาเราอ่านจริงคือ good evening good evening ไอตัว when มันไม่มีหรอกมัน good evening ง่ายๆเลย คุณใช้ประโยคนี้เสร็จแล้วคุณก็ thank you everyone, thank you for watching for watch my video or my presentation นะครับ Watch, thank you for watch my video ง่ายๆ and I hope you understand all the อะไรอ่ะ ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ all the stuff ก็คือเรื่องราวทั้งหมด all the detail, all the material ก็คือเนื้อหาอะไรเงี้ย คุณก็ไปหาว่าเฮ้ยคุณจะพูดกับเขาว่าอะไร แล้วภาษาอังกฤษมันพูดอย่างนี้จริงเปล่า เพราะบางทีคุณคิดภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษมัน คือมันแปลแล้วมันแปลเป็นคน มันไม่ตรงพอดีเป๊ะๆถ้าเกิดมันตรงพอดีเป๊ะๆเนี่ย มันก็จะใช้คำที่ง่ายและสั้น All the hope you understand, enjoy หมายถึง โอ้มีความ enjoy กับมันนะ กับ understand all the material, all the stuff, all the exercise, all about the thing that I talk, all about all the thing that I present คือง่ายๆ อันนี้ยังไม่ต้องแบบถูกหลักเกณฑ์เป๊ะๆๆเพราะว่าต้องการให้แค่สื่อสารได้ แล้วก็พอพูดได้เพื่อจริง ๆ แล้วเวลานักศึกษาไปฟังไอ้คลิปวิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษนักศึกษาได้เข้าใจว่า อ๋อ มันพูดถึงเรื่องนี้ คืออย่างน้อยเราจำ topic ได้จำหลักการบางอย่างได้ คือเรื่องที่มันจะใช้บ่อยคือ down อย่าง down stroke up stroke ทำไง ยกมือขึ้นนะ ดึงมือขึ้นเนี่ย ใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่า pull back ถ้าลงใช้คำว่า push ตีลงก็คือ push it down push อะไร สมมุติเราจะตีลง โอเค push it down นะไม่ใช่ put down put down คือ put อะไรล่ะ push it หมายถึงเราพูดไปแล้วว่า stick push it down หรือ push it down, push it down, pull it back, pull it back นะ push it down, pull it back อย่างเงี้ย แล้วก็ exercise ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนั้นนะ เวลาอะไรคุณก็ใช้คำว่า exercise ไปก่อน exercise 1 exercise 2 หรือ first exercise, second exercise นะครับ ใช้อย่างนี้ให้มันคล่อง ให้มันคล่อง เพราะว่าต้องการพูดคำง่ายๆแต่ให้ชัด เพื่อจะได้สื่อสารได้นะครับ ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็เดี๋ยวก็มันก็จะมีแบบหัดไปเรื่อย มีอะไรไปเรื่อย คุณก็ลองทำลองทำสั้นๆก็ได้ทำสั้นๆ หรือไม่คุณไม่ต้องโชว์ท่า ถ้าคุณพูดได้แล้วให้เข้าใจเลยยิ่งดีนะครับ ก็ ก็ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็ถามมาแล้วกัน แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่มีความพยายามและตั้งใจนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ง่ายหรอก เพราะว่าหนึ่งนักศึกษาก็ไม่เคยอยู่ต่างประเทศใช่ปะขนาดครูเองบางทีก็ยังแย่เลยเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ ก็คือเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เป็นประจำเหมือนเราตีกลอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาษาอังกฤษมันมีความสำคัญมาก มันต้องไปคู่กัน ถ้าเกิดนักศึกษาเข้าใจ ก็จะเรียนง่ายขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าตอนนี้มันเป็น worldwide ก็คือสามารถดูจาก YouTube ก็ได้ เวลาดู YouTube ก็คือพยายามฟังด้วยว่าเขาสอนเรื่องอะไรเรื่องภาษาในภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ feel เรื่องของ motion เรื่องของเทคนิคที่มันซับซ้อนนะครับ หรือวิธีการคิดอะไรเงี้ยไอเดียนะครับเราจะได้รู้ว่าทำยังไง แล้วก็ นักศึกษาก็ยังมีวิชาเรียนคลาสภาษาอังกฤษของที่มหาลัยอยู่ ฉะนั้นนักเรียนก็เอาคำถามพวกนี้ไปให้อาจารย์เขาช่วย หรือไปลองไปพูดให้อาจารย์เขาฟังก็ได้ คือเราคิดคำแล้วไปพูดให้อาจารย์เขาฟังว่า อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ คือตรงเนี้ยมันต้องใช้บ่อยนะเหมือนถ้าเกิดแทนที่เราจะพูด present แล้วพูดเป็นแบบทั่วไปเลยนะอ้าว welcome to อย่างครูจะพูด Hello, good evening, ladies and gentlemen, oh, welcome to my YouTube channel นะคำมาเข้ามาดู Thank you for everyone and join us, join me. Thank ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกับฉันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประโยคที่ใช้ทั่วไปอยู่แล้ว มันไม่ใช่เป็นทางการแต่มันเป็นเขาเรียก basic อะ normal ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับง่ายๆ คือไม่จำเป็นต้องใช้อะไร เพียงแต่ว่า introduction AI ตัว introduction เนี่ยต้องสุภาพหน่อย เพราะว่าโอเค ก็คืออันนี้เป็นการบ้านปะจะพูดว่า oh, this is my homework for the first homework for this semester ก็ได้ นี่คือการบ้านของฉัน โอเค we talk ฉันจะพูดก็คือเหมือนเราพูดภาษาไทยอ่ะ แต่ว่ามันต้องเตรียมตัวนะครับ ก็ฝึกพูดบ่อยๆ พูดกับตัวเองก็ได้ คุณพูดแล้วคุณอัดเหมือนกันนะเมื่อคุณจะ present ก็ Hello, good evening, good morning แล้วก็ดูว่า action ไง อีกอย่างหนึ่งการ present เวลาคุณดูคุณต้องดูที่กล้องนะครับ อย่าไปดูคุณต้องดูที่กล้องว่า เอ้ย มันเป็นยังไง มันก็เหมือนคุณถ่าย เหมือนเขาที่เขาถ่ายละครหรือไงถ้าคุณไม่มองกล้องเขาคุณก็ไม่สู้ตาไอ้คนที่ชม ก็ฝากไว้สำหรับคำที่มันจำเป็นต้องใช้อย่างเช่น drummer stick นะครับ are is อะไรเนี้ย แล้วก็ linking linking จริงๆ ภาษาอังกฤษอะเวลามันเป็นสระมันต้อง linking อย่างเช่น This is ไม่ใช่ this is อย่างนั้นถ้าเกิดจะพูด this กับ is มันต้องแยกกัน ถ้าเกิดพูดติดกันก็ this is เพราะมันมีตัว s แล้วก็ไป is แต่ไม่อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้คือละไว้ก่อนนะครับก็มันก็มีเยอะมากไอ้เรื่องของ linking ซึ่งไอ้นี่เป็นปัญหาใหญ่นะครับก็เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขียนแล้วก็พูดตามสคริปต์ท่อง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 แล้วก็อัด present เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ Thank you everyone for watch my video and hope you enjoy and understand what I talking about. Thank you. Bye.